สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงจตุจักรนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเดินจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงจตุจักรไปที่สวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟนั่นเองนะฮะจริงๆทางนี้ก็สามารถไปได้นะครับ หลายคนก็จะคุ้นเคยนะฮะ ถ้ามาทางของ BTS แล้วก็ MRT นะฮะจริงๆสวนรถไฟก็สามารถลงได้หลายสถานีนะฮะไม่ว่าจะเป็นสถานีสวนจตุจักรสถานีพหลโยธิน หรือว่ากำแพงเพชรก็ได้นะครับ ที่เจ้าหน้าที่เขาบอกมานะครับ จริงๆ ช่วงนี้ก็กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ ก็ขยันเดินหน่อยนะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆเดินจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงจตุจักรไปที่ สวนรถไฟนะฮะหรือว่าสวนวชิระเบญจทัศน์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราข้ามถนนตรงนี้เลยนะครับ ก็มีคนข้ามอยู่นะฮะ เดินไปก็มีร้านรวงต่างๆ มากมายนะครับ มีปั๊มบางจากด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับสถานีขนส่งหมอชิด2นะครับ ก็เป็นบขสนะฮะ ก็มีรถโดยสารออกต่างจังหวัดเลยนะฮะ ทั่วไทยเลยนะครับ เหนือกลางอีสานใต้นะครับ ตะวันออกชลบุรีพัทยาจันทบุรีก็มีนะครับ เราเจอรถจากอัลสตอมที่ 4419 นะครับกำลังลากรถสินค้านะครับตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ พ่วงท้ายด้วยรถจาก QSY นะฮะ QC นะฮะ QC หมายเลข 5236 นะครับ พ่วงท้ายนะฮะ มีรถดีเซลรางเดวูด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าลากไปไหนเหมือนกันนะครับ จริงๆก็ไม่เคยมาเส้นนี้นะฮะ เคยมาเมื่อหลายปีก่อนนะฮะ นั่งรถเพื่อนมานะฮะ พ่อเพื่อนมาส่งวิ่งตอนเช้านะครับ เพราะว่าผมจำได้นะฮะว่ามันสามารถเข้าด้านหลังได้นะฮะ อันนี้คือเขาเรียกด้านหลังใช่ไหมฮะ
กำแพงเพชร2
กำแพงเพชร2นี่คือด้านหลัง
ไม่ใช่ ถนนเหล็กเมนถนนหลัก เป็นถนนหลักกำแพงเพชร2
ถนน และไอ้ที่เราคุ้นเคยกันอ่ะพวกพหลโยธิน MRT BTS อ่ะอันนั้นด้านหลัง
โน่นตรงนู้นอย่างที่น้องด้านหน้านู้นด้านหน้าแต่ถ้าจะเรียกเป็นด้านหน้าด้านหลังก็คือ
อ๋อ
แล้วแต่จะเรียก
ผมว่าด้านนี้ด้านหลังแล้วกันเนาะเพราะว่าคนไม่คุ้นเคย
แล้วแต่จะเรียก
จริงๆมันเข้าได้สองด้านแล้วแต่ว่าจะเรียกด้านหน้าด้านหลังก็ได้
มา
เห็นว่าเข้าซอยหน้าเนาะ
ใช่เดินดิ
มันจะมีซอยให้เข้านะครับ ก็เป็นซอยเดียวกับโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเลย
ถูกต้อง ไปถูกใช่ไหมล่ะ
ไปถูกนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าซอยไหนเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเข้าตรงปตท.เนาะถ้ามารถส่วนตัว
ใช่ใช่ใช่ถ้าน้องมาตรงปตท.น้องก็เดินเข้ามาเลย แต่ตรงนี้มันจะเดินไกล
ก็ลองมาทางนี้ดูนะครับ ก็คือเข้าซอยไปก็ไกลอยู่พอสมควรเนาะ
น่ะตรงมอเตอร์ไซค์เลี้ยวอ่ะใช่ป่ะน่ะไปตรงนั้นนะ โอเค
เขาบอกว่าให้เดินตรงไปเลยป้ายรถเมล์นะฮะก็คือทางเข้าสวนรถไฟนะฮะหรือว่าสวนวชิระเบญจทัศน์นั่นเองนะครับ เอาจริงๆผมว่าเส้นทางมันก็พอๆกับตรงปตท.นะฮะทุกคน ตรงนี้ก็คือด้านหลังนะฮะ ก็มีรถเข้ากันเยอะนะฮะมีรถตู้นะฮะซอยที่รถตู้เข้านี่แหละครับทุกคน เราเดินเข้าซอยนี้เลยนะครับทุกคน ตรงนี้ก็มีตลาดนะฮะมีของขายมากมายเลยนะครับ มีน้ำนะฮะ เดินไปก็มีของขายมีผลไม้ขายนะครับหิวก็ซื้อได้นะฮะ
สนามข้างหมอชิด2ถนนกำแพงเพชรเขตจตุจักร
ผลไม้ถูกๆทั้งนั้นเลยนะครับ
หมอลำใจเกินร้อยนำทีมโดยบอยสิริชัยโปรทีมงานพระเอกสนามข้างหมอชิด2ถนนกำแพงเพชรเขตจตุจักรคอนเสิร์ตสุดยอดหมอลำล้ำสมัยปีที่
25 30นะฮะ
8 กับหมอลำใจเกินร้อยนำโดยบอยสิริชัยรับประแดงโปรโมชั่นรับประกันคุณภาพเจ้าและช่วยบอกต่อ
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะ มีป้ายของการรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่นะฮะ เดินไปซ้ายขวาก็จะเจอกับพวกร้านค้านะครับ แต่ว่าตอนเที่ยงๆแบบนี้ก็ยังไม่ค่อยคึกคักนะฮะ จะคึกคักก็น่าจะประมาณช่วงเย็นๆนะครับ จะมีของขายเยอะเลยนะครับทุกคน เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เห็นบอกว่าสวนรถไฟเองก็มีการปรับปรุงใหม่นะฮะ จริงๆก็มีแผนจะมารีวิวนานแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ยุ่งๆนะฮะช่วงนี้ติดงานที่อื่นนะครับ ข้างหน้าก็เป็นถนนวิภาวดีแล้วนะฮะที่เราเห็นรถวิ่งไปวิ่งมานะครับ ก็เดินอีกไม่ไกลก็ถึงสวนวชิระเบญจทัศน์แล้วนะฮะหรือว่าสวนรถไฟนั่นเองนะครับ โอ้โห มีผลไม้ขายด้วยนะครับ แตงโมแก้วมังกรนะฮะ กล้วยสับปะรดนะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่ก็มีนะครับ รู้สึกว่าข้างหน้าเขาจะมีพ่นยุงด้วยนะฮะ พ่นยุงป้องกันไข้เลือดออกนะครับ โอ้โห มีเอาเนื้อหมูมาตากด้วยนะฮะ ของแบบนี้เอาจริงๆหายากแล้วนะฮะในกรุงเทพแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็คือซอยวิภาวดี 11 นะฮะ แยก 6 แล้วนะครับ แม่ค้าเขาก็บอกว่ายังไกลอยู่นะฮะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ไกลนะฮะ เพราะว่าข้างหน้าก็เป็นถนนวิภาวดีแล้วนะครับ มีร้านข้าวผัดปูด้วยนะครับทุกคน ทุกอย่าง 60 บาทนะฮะ 50 ก็มีนะครับ เดินไปนะฮะหิวหิวก็แวะกินได้นะครับ เดินไปก็จะเจอกับพวกร้านค้าร้านอาหารนะครับแวะซื้อได้นะฮะถ้าหิวๆนะครับ เขาบอกว่าให้เราเดินไปจนถึงถนนวิภาวดีเลยนะฮะ แยกหนึ่งนะครับสุดนู่นเลยนะครับวิภาวดีนะฮะ แล้วก็ให้เลี้ยวขวานะครับก็จะมีทางแยกนะฮะ จริงๆก็เคยนั่งรถเพื่อนนะฮะมาทางนี้นะฮะก็เลยจำทางได้นะครับ ตอนนั้นมาวิ่งกับเพื่อนนะฮะวิ่งมาราธอนนะครับ ที่สวนรถไฟนี่แหละฮะ ตอนนั้น ก็คือเป็นช่วงก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนะฮะเป็นรอยต่อระหว่างมัธยมกับมหาวิทยาลัยนะครับ นี่แยก3แล้วนะฮะ แยกหน้าก็เลี้ยวขวาเลยนะครับ ข้างหน้าเราก็เห็นโรงแรมนะครับเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ชื่อเดิมก็คือโรงแรมไฮแอทเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าแยกนี้นะครับแยกที่1นะฮะไปสวนรถไฟนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของการรถไฟทั้งแถบเลยนะฮะ ตรงนี้มีเหมือนแฟลตด้วยนะครับ เส้นนี้รถวิ่งเยอะนะครับทุกคน ไปกันต่อครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ เราเห็นบริษัทปตท.แล้วนะครับตึกขาวๆนี้ก็คืออาคารของปตท.นะครับ ก็ค่อนข้างคดเคี้ยวพอสมควรนะฮะ มันก็เป็นทางที่ซอกแซกนะฮะ แล้วก็คดเคี้ยวพอสมควรนะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าจะมานะครับแนะนำว่าให้นั่งแท็กซี่หรือว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างก็จะดีนะฮะ แต่ว่าถ้าขยันเดินก็ได้นะครับเหมือนที่ผมเดินนะครับ ข้างหน้าก็มีฟู้ดพาร์คนะครับมีศูนย์อาหารนะครับ ซ้ายมือก็เป็นแฟลตนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเที่ยงๆนะครับศูนย์อาหารก็มีคนนั่งรับประทานอาหารเยอะเลยนะครับทุกคน มีพวกก๋วยเตี๋ยวเรืออาหารตามสั่งนะฮะ บรรยากาศคึกคักมากนะครับในศูนย์อาหารนะฮะ ด้านหลังก็เป็นสนามกอล์ฟแล้วนะครับทุกคน ร้านค้าเยอะนะครับในศูนย์อาหารนะฮะ แถวนี้มีบริษัทด้วยนะครับ ก็มีพวกพนักงานบริษัทมากินข้าวด้วยนะฮะช่วงเวลาแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่จากบริษัทปตท.นะฮะ ตรงนี้ก็มีบริษัทนะครับกระทรวงพลังงานนะฮะ
แถวนี้ก็เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับทุกคน
โอ้โหรถรับส่งพนักงานก็เป็นรถ EV นะฮะทุกคน ศูนย์อาหารก็มีหลายโดมนะฮะมีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาแล้วนะครับ ช่วงพักเที่ยงแบบนี้พนักงานบริษัทก็เข้าออกเยอะนะฮะ เพราะว่าเป็นเวลาพักเที่ยงนะครับเขาก็มากินข้าวนะครับ นี่นะครับบริษัทปตท.นะฮะแล้วก็มีบริษัทกระทรวงพลังงานอยู่ข้างๆด้วยนะครับ มีร้านอาหารเวียดนามด้วยนะครับ ตรงนี้เย็นมากนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับ จริงๆก็ไม่ไกลนะฮะแต่ปัญหาก็คือมันค่อนข้างที่จะซอกแซกนะฮะเส้นทางด้านหลังนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากด้านหน้านะฮะด้านหน้าก็มาจากพวกเซ็นทรัลลาดพร้าว พหลโยธินสวนจตุจักรอะไรประมาณนี้นะครับ เลี้ยวขวากันเลยนะครับทุกคน ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปออกวิภาวดีนะฮะ แต่ว่าผมคงไม่ได้ออกทางนี้นะครับเพราะว่าผมจะไปออกตรง สวนสมเด็จพระนางเจ้านะฮะสวนสมเด็จพระนางเจ้าก็ไปออกตรงสวนจตุจักรนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นทางเข้าสวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟแล้วนะครับ ก็มีป้อมอยู่นะฮะ ตอนเด็กๆผมก็มาปั่นจักรยานที่นี่ทุกอาทิตย์เลยนะทุกคน ก็สำหรับสวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟนะครับคนที่มาเที่ยวสวนนี้ส่วนใหญ่กิจกรรมที่เขาจะทำเป็นประจำก็คือการปั่นจักรยานนะครับที่นี่ก็มีร้านให้เช่าจักรยานหลายร้านเลยนะครับทุกคนแล้วก็มี การพายเรือคายักด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเดินวิ่งนะฮะ ถ้าเป็นพนักงานการรถไฟนี่ถ้าแสดงบัตรพนักงานจอดฟรีนะครับ ขวามือก็เป็นสนามกอล์ฟนะฮะสนามไดรฟ์กอล์ฟนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเขตของสวนรถไฟแล้วนะฮะ เหมือนมีโซนให้เด็กเล่นด้วยนะตรงนี้ ตรงนี้ก็มีร้านอาหารมากมายนะครับ ก็เป็นร้านอาหารที่เหมาะสำหรับการมาแบบกรุ๊ปเพื่อนกรุ๊ปครอบครัวอะไรประมาณนี้นะฮะ ออกกำลังกายเสร็จปั่นจักรยานด้วยกันอะไรเสร็จนะฮะก็สามารถมา กินข้าวที่นี่ได้นะครับก็เป็นร้านอาหารแบบดีๆเลยนะฮะทุกคน เมนูของเขาก็น่ากินทั้งนั้นนะครับ ตรงนู้นก็มีหลายร้านนะฮะ เสร็จแล้วก็มากินได้นะครับ วิ่งเสร็จเดินเสร็จ ถ้ามากับครอบครัวนะฮะ ตรงนี้ก็มีโซนสำหรับน้องหมาน้องแมวนะครับ ให้ได้วิ่งเล่นนะฮะ ก็เปิดให้บริการทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ตี 4:30 ถึง 3 ทุ่มนะฮะ แต่ว่าก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะสำหรับเจ้าของน้องหมาน้องแมวนะครับ ร้านเช่าจักรยานก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับ ตรงที่มีเต็นท์เยอะๆนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเข้าสวนรถไฟแล้วนะฮะ เที่ยงๆแบบนี้ก็ยังมีคนมาปั่นจักรยานมาออกกำลังกายนะครับ แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันทำงานนะฮะ ก็วันนี้ก็เป็นวันทำงานวันสุดท้ายนะฮะ ก่อนที่จะหยุดยาว 3 วันนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวัน นวมินทราธิราชเนาะเป็นวันสวรรคตของรัชกาลที่ 9 นะครับ ราชการก็ประกาศให้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าสวนรถไฟแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ปิดคลิปที่ร้านครัวตาน้อยตรงนี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ